สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะนี้นะคะจะมารีวิว นี่ค่ะแคชเชียร์โทมัสค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมีเป็นตัวแคชเชียร์แล้วก็มีเป็นสินค้าต่างๆค่ะ เหมือนในร้านแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ <laughs> มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะแกะเลยนะคะ แคชเชียร์ โอ้ดูเหมือนว่าเราต้องใส่ถ่านด้วย แคชเชียร์อันเล็กๆอะน่ารักอะดูดิ ก็เลยได้ใส่ถ่านเรียบร้อยนะคะ สาม เอ สองก้อนค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่นให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นจะแนะนำพวกสินค้าต่างๆที่เขาให้มานะคะ อย่างแรกค่ะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ แฮมเบอร์เกอร์โทมัส โอ้โห เท่มากๆเลยค่ะ แต่มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ ถอดออกมาได้แล้วเป็นแบบตีนตะขาบเขาอยู่ข้างในอะค่ะ นี่ถอดออกแต่ละไส้ออกมาแล้วละเอียดเขาเนียบนะคะ นี่มะเขือเทศค่ะ ต้องมีแบบลวดลาย สวยมาก อุ้ย นี่มีชีสชีสอยู่ข้างบน ก็เป็นเนื้อ ก็ มีข้างบนตัว แฮมเบอร์เกอร์เป็นรูปโทมัสนะคะ เท่มากเลยค่ะ เราอาจจะสลับไส้กันก็ได้นะคะเนี่ยฟึบ ฟึบ ฟึบ นี่ โอ้แฮมเบอร์เกอร์เอียง <laughs> เราแบบสมมุติว่าเราทำแฮมเบอร์เกอร์เองได้ค่ะ นี่ก็จะเป็น น้ำ soft soft drink โทมัส and Friends ค่ะ ต่อไป chicken chip ก็เหมือนเป็นแบบนักเก็ตไก่นะคะ มีหกชิ้นค่ะ ของโทมัส นี่เดี๋ยวมันจะเอาออกมาให้ดูนะ คือมันเอาออกได้ค่ะ เจ๋งตรงนี้แหละค่ะ ฟึบ เนี่ยน่ารักมาก หนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว ไม่ใช่ห้าชิ้นหลอกลวงกันนี่มาไหนบอกไอ้หก นี่แต่ว่ามันชอบตรงที่ว่า texture มันดีมากเลยค่ะ มันจะเป็นแบบลายๆเหมือนแบบเนื้อไก่อะค่ะ นี่แต่มันต้องมีหกชิ้นสิ มันมีห้าชิ้นอะ สงสัยอีกชิ้นหนึ่งแอบกินไปแล้วคนขาย ต่อไปนี่ภูมิใจนำเสนออีกแล้ว เฟรนช์ฟรายนี่ น่ารักอีกแล้วแววแวว ก็คือเฟรนช์ฟรายนี้สามารถเอาออกมาได้เหมือน chicken chip นะคะ แต่ว่าอันนี้มันมี push push ว้าว มีสองอันค่ะ น่าอร่อยจังเลย รายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ แบบปกติมันจะเห็นแต่แบบติดกันแล้วข้างล่างไม่มีลายอะไรเลยนะคะ แต่อันนี้มีลายทุกด้าน น่ารัก ต่อไป วานิลาไอศครีมวานิลาไอศครีมค่ะ ไอศครีมแบบกล่อง นี่มีที่เปิดด้วย <laughs> น่ารักมากๆค่ะ กินได้ไหมเนี่ย คำเดียวหมดกล่อง นี่กล่องไอศครีมเล็กกว่าแฮมเบอร์เกอร์ ต่อไปค่ะ พิซซ่าหนึ่ง พิซซ่าเสี้ยวหนึ่ง <laughs> ไม่ถึงหนึ่งชิ้นนะคะ พิซซ่าเสี้ยวหนึ่งแต่แบบหน้ารวมมิตรเปล่าเนี่ย มีทุกอย่างเลย มีเปปเปอโรนี่ มีเห็ด มีใช่เปปเปอโรนี่หรือเปล่า <laughs> พริกหยวก โห เต็มไปหมดเลยค่ะ โห ต่อไปอันนี้ค่ะ โทมัสแอปเปิล โอ้ไม่ใช่แอปเปิลธรรมดาค่ะ แอปเปิลพาย พายแอปเปิลนั่นเองค่ะ นี่ไม่ใช่พายแอปเปิลที่มันเป็นสับปะรดนะคะ แอปเปิลที่มันเป็นพายรสไส้แอปเปิลอะค่ะ ไม่ใช่พายแอปเปิลสับปะรดนะคะ เป็นกล่องค่ะ มาเป็นกล่องค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ บัตรเครดิต หรือ credit card นะคะ เป็นของ Thomas and Friends แล้วก็อย่างสุดท้ายของจริงค่ะ แคชเชียร์ที่ใส่ฐานเรียบร้อย ก็กดแล้วมีเสียงนะคะ มีไฟด้วย แล้วก็นี่ผู้ชอบตรงนี้ค่ะ กดตรงปุ่ม welcome ありがとうございます ของญี่ปุ่นค่ะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ย ซื้อมาไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นของญี่ปุ่น いらっしゃいませ ฟังไม่รู้เรื่องเลย เอิมพูดอะไร นี่นะคะ ก็เรากดปุ่มนี้นะคะ มันก็จะมีภาพอีกภาพนึงกระเด้งขึ้นมาด้วย โอ้โห สุดยอดมาก ปึ๊บ อ้าว แต่อันนี้มันไม่เด้งอะ นี่ แต่สองภาพนี้เด้งนะคะ และวิธีการที่เราจะทำให้มันลงค่ะ ก็คือกดปุ่ม welcome ค่ะ แล้ว shelter ข้างล่างก็จะเด้งออกมาด้วยนะคะ ที่ที่เป็นที่เก็บเงินนะคะ นี่น่ารักมาก นี่เป็นที่เก็บเงิน เดี๋ยวเฟิร์นเอาเงินมาเก็บก่อน เงินที่ได้จากเซตสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ ปึ๊บ เงินปลอม เอาไว้เล่นขายของ ดูสิคะ เก็บได้น่ารักมากอ่ะ เนี่ย อ้าว แต่บิดไม่ได้ <laughs> ใส่เยอะเกินไป นี่ ありがとうございますありがとうございますส่วนที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะคะ ก็สแกนได้ค่ะ นี่มีที่กดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก นี่มาสแกนแฮมเบอร์เกอร์ให้ดูค่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแฮมเบอร์เกอร์ต้องกดกด ใครจะสแกนแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขายกันเลยค่ะ